สำหรับคนที่ทำ YouTube มาหลายปีนะครับ มีวิดีโอเป็นร้อยละ แต่ว่ายอดวิวเนี่ยก็หลักร้อยอีกเช่นกัน วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าเราจะทำการเพิ่มยอดวิว เพิ่มยอด sub ได้อย่างไรบ้าง ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับผมเซียนเป็ด ช่องผมจะเป็นช่องแนะนำการหาเงินออนไลน์ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นคลิปแรกนะครับ ผมจะส่งวิดีโอไปให้เพื่อนๆดูทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์ถ้าไม่อยากจะพลาดเทคนิคการทำเงินออนไลน์ และก็การทำ YouTube กดติดตามกันไว้นะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สิ่งแรกสำหรับคนทำ YouTube นะครับที่อยากจะให้วิเคราะห์กันนะครับว่าเนื้อหาที่เราทำเนี่ยมันมีกลุ่มคนที่สนใจเยอะแค่ไหนนะครับ วิธีนั้นก็คือเราก็ใช้ YouTube Keyword Tools นะครับที่ผมได้เคยแนะนำไปวิดีโอก่อนนะครับ กดลิงก์เข้าไปดูก่อนได้นะครับ ก็คือใช้เจ้า TubeBuddy Keyword Tools นะครับ แล้วก็พิมพ์คำค้นหานะครับ ช่องเราเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรมี keyword หลักเป็นอะไรนะครับ ก็พิมพ์ค้นหาลงไป แล้วก็ดูปริมาณการค้นหานะครับว่าคนค้นเยอะแค่ไหนนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าช่องของเราเนี่ยนะครับได้โฟกัสไปที่กลุ่มคนกลุ่มไหน ปริมาณคนค้นหาเนี่ยก็จะพอบอกคร่าวๆให้เรารับรู้ได้นะครับว่าต่อเดือนเนี่ยเขาค้นหาคำนี้นะครับเท่าไหร่ แล้วโอกาสที่คลิปของเราเนี่ยจะถูกค้นเจอในทั้ง Google แล้วก็ YouTube เนี่ยเยอะแค่ไหน อันนี้วิธีแรก วิธีที่ 2 ก็คือเราไปที่ Google Trend นะครับเพื่อที่จะดูว่าคำค้นหาที่เกี่ยวข้องกับช่องของเราเนี่ยคนค้นหาสม่ำเสมอตลอดทั้งปี หรือว่าเฉพาะช่วงหนึ่งของปีนะครับอย่างเช่นเราทำช่องเกี่ยวกับการลอยกระทงเนี่ยนะครับปีนึงเนี่ยมันก็ volume การค้นหาเนี่ยมันก็พุ่งแค่ตอนช่วงวันลอยกระทงเท่านั้นนะครับที่เหลือตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับคนก็ไม่มาดูเป็นต้นนะครับวิธีที่ 3 ก็คือเราเข้าไปที่ YouTube นะครับเสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำค้นหาลงไปอีกเช่นกันนะครับผลการค้นหานะครับให้เราเลือกซอสนะครับเปลี่ยนเป็น View Count เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าวิดีโอที่มีคนดูเยอะที่สุดในคำค้นหาของเราเนี่ยมีกี่วิว เมื่อเรารู้แล้วว่ายอดวิวสูงสุดของวิดีโอนั้นนะครับเราลองคลิกเข้าไปดูช่องของเขานะครับว่าเขาทำวิดีโอเรื่องนี้นะครับมีเยอะแค่ไหนแล้ววิวแต่ละวิดีโอเนี่ยเยอะแค่ไหน ช่องที่เป็นเบอร์หนึ่งหรือว่าช่องที่เป็นอันดับหนึ่งในคำค้นหานี้นะครับก็จะพอไกด์ให้เรารับรู้ได้นะครับว่าเรื่องหรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คนค้นเจอเนี่ยเขาสนใจมากแค่ไหน สมมุติว่าเราดูนะครับแล้วเราก็พบว่าเนื้อเรื่องที่เราทำเนี่ยนะครับมันเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับแล้วก็คนสนใจน้อยจริงๆ ทีนี้เราอยากจะเพิ่มยอดวิวยอด sub เนี่ยมันก็เพิ่มไม่ได้มากถูกไหมครับทีนี้วิธีแก้ไขก็คือ 1 เราก็จะต้องทำเนื้อหานะครับต่อยอดออกจากสิ่งที่เราทำอยู่ปกติ สมมติว่าเราทำเรื่องเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะทำเรื่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงนกกระจอกเป็นต้นนะครับก็คือทำเป็นแนวทางเดียวกันนะครับก็คือเกี่ยวเนื่องกัน หรือว่าเราทำเรื่องเลี้ยงไก่อยู่แบบนี้นะครับเราอาจจะทำเรื่องอาหารไก่นะครับเราอาจจะทำเรื่องกรงไก่นะครับ เรื่องการตัดเสื้อผ้าให้ไก่ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวเนื่องกันไปหมด เราก็สามารถขยายนะครับไปในสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับกับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ สมมุติว่ายังไงก็หาเนื้อหาคอนเทนต์เนี่ยมาทำไม่ได้ละนะครับ ก็คือมันตันไปหมดละ แล้วก็จะเพิ่มยอด sub ยอดวิวเนี่ยมันก็ยากเพราะว่ากลุ่มคนดูเนี่ยมันสนใจน้อยจริง ๆ ทีนี้วิธีแก้ปัญหาเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยเราชอบทำเราไม่อยากไปทำอย่างอื่นละนะครับ เราก็ต้องดูว่าโมเดลหรือว่าวิธีการหาเงินของเราเนี่ยนะครับมันพึ่งพิงอยู่กับการทำ AdSense อย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าพึ่งพิงกับ AdSense อย่างเดียวเนี่ยยอดวิวน้อยนะครับคนสนใจน้อยเนี่ยเราก็อาจจะได้รายได้น้อยตามไปด้วย แต่ถ้าเราสามารถขยายนะครับ อย่างเช่นเรามีเวิร์กช็อปนะครับแนะนำวิธีการเลี้ยงไก่เป็นต้นอย่างนี้นะครับหรือว่าเราทำเป็นคอร์สออนไลน์ เราทำอาหารไก่ขาย เราทำสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเราเนี่ยขายนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ทดแทนกันได้นะครับ ก็คือรายได้เรามาจากแหล่งอื่นเนี่ยนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปทำช่องอื่นนะครับ แต่ให้เราโฟกัสว่าเราจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องนั้นๆนะครับ คือเราสามารถหารายได้จากหลายช่องทางเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะรับแต่ Google AdSense อย่างเดียวนะครับ สุดท้ายก็คือเราอยากจะเพิ่มยอดวิวยอด sub นะครับ ทีนี้คนดูในประเทศเนี่ยมันน้อยนะครับ วิธีแก้ก็คือเราก็ต้อง go inter เราก็ไปที่ต่างประเทศนะครับ ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษทำยังไงนะครับ ก็ให้เราไปจ้างคนมาแปลนะครับ ก็คือหาคนเนี่ยมาแปลสิ่งที่เราพูดนะครับ แล้วก็ keyword description เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็ทำช่องเป็นช่อง 2 ภาษานะครับ ก็ไปที่ YouTube Studio นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เวลาคนต่างชาติมาดูเนี่ยเขาก็จะได้เปิด Subtitle ที่เป็นภาษาอังกฤษดูได้นะครับ เหนือไปกว่านั้นก็คือถ้าเราสามารถแปลนะครับ ก็คือเรื่องที่เราทำเนี่ยมัน worldwide คือทุกคนทั่วโลกเนี่ยต่างสนใจ เราสามารถทำเป็นภาษาอื่นได้ไหมอย่างเช่นญี่ปุ่น เกาหลี อาหรับอะไรก็ตามนะครับ ก็คือทำเป็นหลายๆเวอร์ชันนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ขยายกลุ่มคนดูให้กว้างไปทั่วโลก อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับสำหรับการเพิ่มยอดวิวยอด sub นะครับ จะแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้าง ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเรื่องที่เราทำเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงเกินไปหรือเปล่า แล้วเราจะเพิ่มคนดูได้อย่างไรบ้างนะครับอันที่ 2 ก็คือมีคนค้นคลิปของเราเจอใน YouTube ไหม เราได้ทำ SEO ให้กับ YouTube ของเราหรือเปล่า เราได้ทำ SEO ให้ติดใน Google หรือเปล่า คือตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับในการทำช่อง YouTube เนี่ยเราเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก เราเป็น nobody มาแบบนี้นะครับ คนจะค้นเจอคลิปวิดีโอของเราได้เนี่ยก็จากการพิมพ์คำค้นหาในช่องค้นหาใน YouTube หรือว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันไปติดอยู่ใน Google ถ้าเราตั้งชื่อคลิปเราทำคลิปวิดีโอนะครับในสิ่งที่ไม่มีคนค้นหานะครับมันก็ไม่มีโอกาสนะครับที่เราจะได้เกิด ดังนั้นคนที่เปิดช่องมาใหม่ แนะนำว่าให้โฟกัสไปกับการทำ SEO ให้กับ YouTube ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอการทำ SEO ให้ YouTube เนี่ยผมใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับ กดเข้าไปดูก่อนได้นะครับ แล้วก็จะเข้าใจว่าจะทำยังไงให้คนมาค้นเจอคลิปของเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับการที่เราทำคลิปวิดีโอให้คนค้นเจอเนี่ยนะครับอีกช่องทางนึงก็คือการที่เราทำวิดีโอของเราเนี่ยให้ไปอยู่ในวิดีโอแนะนำของคนอื่นวิดีโอ แนะนำในหน้า Home นะครับ หรือว่าเรื่องของการเป็น suggested video นะครับ หรือว่าเป็น browse นะครับ เรื่องของ traffic ที่เข้ามาในวิดีโอของเราเนี่ยมาจากไหนได้บ้างนะครับ ทีนี้ YouTube เนี่ยเขาก็จะเอาวิดีโอนะครับไปเสนอให้คนที่มีความสนใจเกี่ยวข้องกันนะครับในเรื่องนี้นะครับให้เข้ามาดูคลิปของเรา แล้ว YouTube จะรู้ได้ยังไงว่าวิดีโอของเราเนี่ยเกี่ยวกับอะไร นั่นก็คือการที่เราตั้งชื่อวิดีโอนะครับก็คือ title เนี่ยเป็น keyword description ที่เราใส่ไว้ใต้วิดีโอเนี่ยนะครับมี keyword คำค้นหาเป็นบทความอยู่ใต้วิดีโอหรือเปล่าแท็กครับแท็กก็คือป้ายชื่อนะครับป้ายกำกับบอก YouTube ว่าวิดีโอของเราเนี่ยเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ถ้าเราไม่ได้ใส่นะครับ YouTube เนี่ยเขาก็ไม่รู้นะครับว่าวิดีโอของเราเนี่ยเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร แล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าจะเอาวิดีโอของเราเนี่ยไปแนะนำให้คนกลุ่มไหนดูนั่นเอง ตรงนี้ก็เลยสำคัญมากเลยทีเดียว ย้ำอีกทีนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอการทำ YouTube SEO นะครับก็ย้อนกลับไปดูอีกทีนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสำคัญพอสมควร วิธีที่3นะครับก็คือการที่เราทำ SEO ดีมากนะครับเราทำวิดีโอเนี่ยให้คนเนี่ยไปเจอวิดีโอของเราละ แต่ปัญหาก็คือคนเห็นวิดีโอของเราเนี่ยเขาคลิกเข้ามาดูหรือเปล่า ให้เราเข้าไปที่ YouTube Analytics นะครับ อยู่ตรง YouTube Studio นะครับ แล้วเราก็เลือกตรง Analytics แล้วก็ลองดูนะครับในแถบ Reach นะครับ เช็คดูว่า Traffic Source นะครับ หรือว่าคนเข้ามาเจอคลิปของเราเนี่ยจากที่ไหน แล้วก็ดูว่า Impression เนี่ยเท่าไหร่ Impression คืออะไรนะครับ ก็คือสายตาเราเนี่ยนะครับ เห็นคนนึงเนี่ยเห็นได้หลายวิดีโอของเรานะครับเขาเรียก Impression เห็นแต่ไม่ได้กดเข้ามาดูนะครับ Impression กับ View เพิ่มยอดวิวที่เขาพูดกันเนี่ยนะครับ ก็คือเขากดเข้ามาดูแล้วก็วิวนะครับ เรื่องของวิวเนี่ยหนึ่งวิวเนี่ยจะนับยังไงนะครับ ถ้าเป็นคนที่ยิง ad YouTube นะครับ YouTube Ad เนี่ยเขาก็ต้องนับ 30 วิขึ้นไปนะครับ ถึงจะนับเป็น 1 วิวนะครับ คือคนเห็นวิดีโอของเราแล้วเขาคลิกเข้ามาดูหรือเปล่า เราก็ต้องวัดจากค่า CTR นะครับ หรือว่า Click Through Rate นะครับ Click Through Rate คือสมมุติว่าคนดู 100 คนนะครับ แล้วเขาคลิกเข้ามา 10 คนเนี่ยครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า CTR 10%นะครับ ก็คือ 100 คนเห็นเนี่ยก็คลิก 10 คน CTR ยิ่งมากก็ยิ่งดีนะครับ ก็คือคนเห็นนะครับ แล้วเขาตัดสินใจคลิกเข้ามาดูเลยนะครับ ก็แสดงว่าเราทำชื่อวิดีโอ เราทำปกวิดีโอ หรือว่า thumbnail เนี่ยสะดุดตาแล้วก็น่าสนใจนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราพบว่าวิดีโอที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ impression เยอะนะครับ ก็คือเห็นในหน้า home เห็นในหน้าวิดีโอแนะนำเนี่ยเยอะเลยนะครับ แต่ว่าคนไม่คลิกก็คือ CTR ต่ำมาก อย่างเช่น CTR 1% 2%อย่างเงี้ยนะครับ คนเห็น100คนคลิกแค่คน 2 คนอย่างเงี้ย เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือเราต้องไปเปลี่ยนปกนะครับ อย่างเช่น ชื่อวิดีโอเราเขียนได้น่าเบื่อหรือเปล่านะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมมี keyword คำว่าวิธีการผูกไทนะครับ สมมติว่าผมตั้งชื่อวิดีโอว่าวิธีการผูกไท แบบนี้เป็นไงครับ มันก็ค่อนข้างน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าวิธีการผูกไทให้เหมือนเจมส์บอนด์อันนี้เป็น case study ที่ผมเอามาจากต่างประเทศนะครับ เราจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าวิดีโออันนึงบอกว่าวิธีการผูกไทนะครับ แต่อีกวิดีโอนึงบอกว่าวิธีการผูกเนคไทให้เหมือนกับเจมส์บอนด์มันรู้สึกเลยทันทีว่าเราอยากจะผูกไทให้มันดูเท่เหมือนกับเจมส์บอนด์เนี่ย เราจะต้องทำยังไง ความอยากรู้ความสงสัยเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาเราตั้งชื่อหรือว่าเราทำปกวิดีโอเนี่ย เราจะต้องแสดงผลลัพธ์ เราจะต้องแสดงวิธีแก้ปัญหาว่าเราทำอะไรมาให้เขา เราไปแก้ปัญหาอะไรให้เขา เขาถึงจะต้องคลิกเข้ามาดูวิดีโอของเรา ส่วนเราจะตั้งชื่อแล้วก็ทำภาพปกยังไงนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ชื่อวิดีโอเนี่ยแนะนำว่าให้เราใช้ SEO เป็นหลักก่อนนะครับ ส่วนเราจะตั้งชื่อวิดีโอยังไงให้มันน่าสนใจเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ไปดูเว็บหรือว่าแฟนเพจของข่าวสดไทยรัฐ พวกเว็บไซต์ข่าวทั้งหลายนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าเขาสามารถสรุปหัวข้อนะครับให้เราอ่านเนี่ยแล้วเนี่ยเข้าใจและอยากจะคลิกเข้าไปดู เขาทำภาพนะครับให้มันเหมือนกับสรุปเรื่องราว แล้วก็เขียนนะครับ text ข้อความเนี่ยลงไปบนภาพปกให้เราอยากจะคลิกเข้าไปดู เกิดความสงสัยแสดงผลลัพธ์ มีอะไรที่เราอยากจะกระตุ้นให้เราคลิกเข้าไปดูนะครับ พวกเว็บไซต์ข่าวเนี่ยเขามีทักษะในการทำ copywriting ที่สูงมากอยู่แล้ว เราก็ไปเรียนรู้จากเขา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เวลาที่เราเข้าไปที่ YouTube นะครับเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ค้นหานะครับ ให้ดูผลการค้นหานะครับว่าคนส่วนใหญ่วิดีโอส่วนใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาใช้สีอะไร เขาใช้รูปแบบการทำภาพปกยังไง เขาใช้หน้าตัวเองหรือเปล่า การที่เราทำเอาตัวเองขึ้นมาเป็นหน้าปกเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับการเป็นการสร้างแบรนด์เหมือนกันนะครับ ก็คือเห็นหน้าคนนี้แล้วเนี่ยเขาจะนึกถึงอะไร สีที่เขาใช้นะครับ สมมุติว่าในผลการค้นหาเนี่ยเขาเน้นเป็นโทนมืดหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ทำโทนสว่างขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมวิดีโอหาเงินมีเงิน 1,000 บาทนะครับ ลงทุนอะไรดีนะครับ ของคนอื่นเนี่ยจะเป็นสีโทนมืดหมดเลยนะครับ ผมก็ทำโทนสีเหลืองเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เด่นสะดุดตาแล้วก็ทำให้คนเนี่ยอยากคลิกเข้าไปดูนั่นเองนะครับ คือเวลาคนที่เขาอยู่ในออนไลน์เนี่ยนะครับ เรามีเวลาให้เขาเนี่ยเลื่อนฟีดหรือว่าดูผ่านในจอคอมนะครับไม่กี่วินาทีนะครับ เดี๋ยวนี้คนใจร้อน แล้วถ้าเราสามารถทำให้เขาสะดุดตาด้วยสีด้วยข้อความนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสให้เขาตัดสินใจนะครับ ในเสี้ยววินาทีเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเพิ่ม CTR หรือว่า Click to Rate เนี่ยมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราทำรูปภาพคลุมเครือ เขียนตัวหนังสือที่อ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้มันเกี่ยวกับอะไร ความน่าสนใจไม่มี เขาก็เลื่อนผ่านไป มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม impression สูง แต่ว่า click to rate ต่ำ วิธีที่ 4 ก็คือคอนเทนต์ของเราอ่ะมันห่วยหรือเปล่า คือถ้าคนเขาค้นหามาเจอวิดีโอของเรานะครับ คลิกเข้ามาดูแล้ววิดีโอของเราเนี่ยมันห่วยนะครับ คนไม่อยากจะดูต่อมันก็จบเลยนะครับ ก็คือแทนที่เราสาทำตั้งมากมายนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์เรามันห่วยนะครับ ทีนี้เราจะวัดได้ยังไงว่าคอนเทนต์เรามันห่วยนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะวัดได้เนี่ยก็คือเวลาคนคลิกเข้ามาดูนะครับ ภายใน 3-5 วินาทีแรกที่เปิดคลิปออกมานะครับ เราก็จะต้องปล่อยหมัดเด็ดนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า hook คือ hook ให้คนเนี่ยหยุดดูได้หรือเปล่านะครับ บอกตอนบอกผลลัพธ์บอกวิธีที่จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา บอกไปให้หมดเลยนะครับว่าวันนี้คุณจะได้อะไรจากการที่ดูวิดีโอของเรา นึกถึงเวลาที่เราจะไปดูหนัง อย่างเช่นเราจะไปดู Avenger นะครับเขาก็จะมี trailer นะครับ trailer ก็คือตัวอย่างหนังนะครับมาให้ดูไม่กี่วิเนี่ยคือมันจะรวบรวมเรื่องราวของเนื้อหาในหนังนะครับเด่นๆนะครับเป็น trailer สรุปมาให้เราดูทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะดูทั้งเรื่องจนจบ อันนี้ก็คือสิ่งแรกเลยสำคัญมาก พอคลิกเข้ามาดูปุ๊บเราปล่อย hook ลงไปเนี่ยทำให้คนหยุดดูแล้วก็เกิดความอยากรู้สงสัย กระหายใคร่รู้อยากจะดูจนจบหรือเปล่า อันนี้อันแรก อันที่ 2 ก็คือค่า retention rate ไอ้คำว่า retention rate คือการที่คนดูวิดีโอของเราเนี่ยจนจบหรือเปล่า ถ้า retention rate มันต่ำก็คือประมาณ 20%เนี่ย คือเขาดูแค่ 10-20 ส่วนของวิดีโอของเรา 100%เนี่ย ก็แสดงว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันน่าเบื่อทำวิดีโอน่าเบื่อ คนเขาก็เลยดูไปได้สักพักนึงแล้วก็ปิด ตรงนี้เราก็ต้องมาปรับปรุงนะครับว่าเราทำวิดีโอของเราเนี่ยให้คนดูเนี่ยติดหนึบนะครับ ด้วยการเปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนมี B-roll shot นะครับ B-roll shot ก็คือสมมุติว่าผมพูดถึงหน้าต่างเนี่ยก็ตัดสลับภาพมาเป็นหน้าต่างอะไรประมาณนี้พูดถึงเรื่องการชงกาแฟนะครับ ภาพตัดสลับเป็นแบบว่าผมกำลังนั่งชงกาแฟอยู่สลับไปสลับมานะครับ หรือว่ามีมุกตลกมีเอฟเฟกต์ทำให้คนเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อ แล้วก็ดูวิดีโอจนจบนะครับ เราเสนอว่าเราจะมีคูปอง มีเคล็ดลับอะไรอยู่ท้ายวิดีโอ เพื่อล่อให้คนดูจนจบ เราทำเป็น list นะครับ 5 วิธี 5 เทคนิค ให้คนติดตามดูอันดับต่างๆ จนจบนะครับ เราจะมีเทคนิคยังไงให้วิดีโอของเราเนี่ยนะครับ นอกจากจะ ให้ประโยชน์แล้วก็ยัง entertain ก็คือให้ความสนุกกับคนดูนะครับ การทำวิดีโอเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสัมผัสทางตานะครับ ทางหูนะครับ ทางใจ ดังนั้นเราก็ต้องทำตรงส่วนนี้ให้มันตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ ทำยังไงให้เขาเนี่ยอยากจะกด subscribe นะครับ ไม่อยากจะพลาดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ยากที่สุดของการทำคอนเทนต์วิดีโอนั่นเองครับ สุดท้ายข้อที่ 5 นะครับ ในการเพิ่มวิวเพิ่ม sub ใน YouTube นะครับ เราทำวิดีโอเพื่อให้คนอยากมาดู หรือว่าเราทำสิ่งที่เขาอยากจะรู้ เราทำวิดีโอแบบไหน ถ้าเราทำเพราะเราชอบนะครับ เราอยากจะให้คนมารับรู้เนี่ย แต่ว่าเขาว่าไม่ได้อยากดูจริงๆนะครับ มันก็เป็นสาเหตุที่คนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาสนใจวิดีโอเรา แต่ถ้าเราทำวิดีโอที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจเขานะครับ เขากำลังประสบปัญหาอยู่ แล้วเขาต้องการวิธีแก้ปัญหา เขาก็อยากจะรู้นะครับว่าเราอะเสนอวิธีการแก้ปัญหาอะไรให้เขา ยกตัวอย่างเช่น สมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ย เราสมมติถ้าเราทำวิดีโอแล้วบอกว่ามันมีส่วนประกอบอะไรนะครับ ฟ้าทลายโจรเกิดที่ดินแบบไหนอะไรยังไง มันมีสารอะไรบ้างในฟ้าทลายโจรนะครับ คนทำวิดีโอแบบนี้มันก็น่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่าถ้าไม่อยากเป็นโควิด -19 คุณต้องกินฟ้าทลายโจร เพราะ คนก็อยากจะรู้แล้วว่า เอ้ยทำไมต้องกินฟ้าทลายโจรนะ เสร็จแล้วเนื้อหามันก็บอกว่าอ๋อเนี่ยฟ้าทลายโจรเนี่ยมีสรรพคุณในการช่วยต้านไวรัสสร้างภูมิคุ้มกันนะครับดอกจันไว้หน่อยนะครับว่าข้อมูลนี้ผมอ่านมาจากในเว็บข่าวนะครับอาจจะไม่ใช่ข้อมูลทางแพทย์โดยตรงนะครับนี่ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือเราก็ต้องรู้ก่อนว่าคนที่มาดูวิดีโอของเราหรือว่ากลุ่มคนดูของเราเนี่ยเขาต้องการอะไรเขามีปัญหาเราก็นำเสนอสิ่งนั้นให้เขาเหมือนวิดีโอนี้นะครับที่ผมไปค้นคว้ามาว่าคนเนี่ยมีปัญหาทำวิดีโอมาเป็นร้อยนะครับทำคลิปขยันทำคลิปมาหลายปีนะครับแต่ยอด sub ยังหลักร้อยอยู่เลยนะครับคิดว่าเป็นปัญหากันเยอะแยะเลยแล้วครับแล้วเขาก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับพอไปถามใครก็บอกว่าขยันทำต่อไปแล้วก็รอให้คลิปมันปังนะครับอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เหมือนกับตอบแล้วก็ไม่ได้ตอบนะครับผมก็เลยเข้ามาบอกว่าทำแบบนี้สิวิเคราะห์ตามจุดต่างๆนี้สิถ้าสิ่งที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนี่ยมันไปแก้ปัญหาให้กับคนที่มีปัญหานี้อยู่ได้นะครับก็แสดงว่าผมทำคอนเทนต์เนี่ยเข้าสู่กลางใจเขานะครับถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วคิดว่าใช่เลยนะครับก็แสดงว่าผมมาถูกทางละนะครับก็ช่วยกดไลค์ผมให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับก็แสดงว่าวิดีโอนี้นะครับประสบความสำเร็จละนะครับครับก็วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับสรุปง่ายๆก็คือนะครับเราก็ต้องรู้จักคนดูของเราให้มากที่สุดนะครับถ้าเรายิ่งรู้จักคนดูของเรามากเท่าไหร่เราก็จะรู้ทันทีว่าเราจะต้องเอาอะไรไปเสนอให้เขานะครับเขาต้องการหาเงินผมก็เสนอวิธีหาเงินเขาไม่ต้องการความยุ่งยากลำบากผมก็เสนอวิธีที่ง่ายที่สุดให้นะครับนี่เองครับที่เป็นใจความสำคัญของวิดีโอนี้นะครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าสนใจวิธีการทำ YouTube ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับเดี๋ยวผมใส่นะครับ playlist ที่การเริ่มต้น YouTube นะครับง่ายที่สุดในปี 2020 เนี่ยทำยังไงบ้างก็ไปติดตามดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ